โอเคครับ วันนี้ผมก็มาทำตามคำขอที่มีเพื่อนขอผมมานานแล้วนะครับ แต่ผมหายไปตั้ง1อาทิตย์เลยก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว add on แล้วนะครับ เป็น add on อาหารนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเครื่องครัวอะไรเล็กๆน้อยๆมาครับ อย่างกระทะหรือหม้อหรือไม่ก็เครื่องปิ้งขนมปังครับ ก็จะมีเขียงด้วยนะครับ มีที่ทำเนยที่ทำชีส ก็จะสามารถใช้ได้หมดเลยครับ อันนี้เป็นกระทะนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นหม้อ เราสามารถใส่น้ำไปในหม้อได้ แล้วก็สามารถตักออกได้ด้วยครับ ก็สามารถใส่แล้วรอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมันก็กลายเป็นเกลือ กระทะสามารถเอามันฝรั่งมาทอดแบบนี้ได้ครับ แล้วเราก็เอาเกลือจากที่ต้มเมื่อกี้แหละครับ มาโรยๆบนหน้า มันก็จะกลายเป็นเฟรนช์ฟรายครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว นี่ครับก็จะกลายเป็นเฟรนช์ฟรายแสนอร่อยครับ ส่วนนี้ก็สามารถหั่นขนมปังได้ด้วยนะครับ เอาขนมปังที่หั่นแล้วเมื่อกี้มาปิ้งต่อได้เลยครับ แล้วก็เอาขนมปังที่ปิ้งแล้วมาทำเป็นขนมปังชีสได้ด้วยนะครับ นี่ทำง่ายมากเลย ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการลงได้เลยนะครับ ขั้นตอนการลงก็ไม่ยากเลยครับ แค่เพื่อนๆเข้าลิงก์ที่ผมให้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะครับ พอเจอ2ลิงก์นี้แล้วให้กดลิงก์บนเลยครับ กดฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ แล้วก็รอมันโหลดนะครับ อาจจะมีโฆษณาผมก็บังแล้วนะครับ เขาไม่ได้จ่าย แล้วก็กดลิงก์บนใหม่อีกทีครับ กดตามลูกศรเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เข้าแอปแตกไฟล์เลยนะครับ สำหรับผมผมจะใช้แอปนี้ครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆโหลดมาใช้เหมือนกันนะครับ พอเข้ามาในแอปแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนแล้วกดที่คำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ไฟล์ของเรา แล้วก็กดเฉพาะครั้งนี้เลยครับ แต่ถ้าขึ้นมาแล้วมันไม่มีรูป minecraft แบบนี้ก็ให้เลื่อนหาได้เลยนะครับ ถ้าหาเจอแล้วก็กดติ๊กถูกครับ แล้วก็กดเฉพาะครั้งนี้นะครับ มันก็จะเด้งเข้าเกมเลยครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ลองตรวจเช็คดูนะครับว่า add on เราเข้าหรือยัง ถ้าเข้าแล้วก็ลองสร้างโลกดูเลยครับ ปรับปุ่ม 5 ปุ่มนะครับ แล้วก็ลง add on เลยครับ ก็ลองสร้างโลกเลย รอหน่อยนะครับ พอเข้ามาแล้วของก็จะอยู่ในช่องนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้คือสูตรทำเครื่องครัวนะครับ ก็สามารถดูแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ยังไม่จบนะครับสำหรับคนที่ขอวิธีการลง add on หลายๆ add on ใน map เดียวมา ผมก็จะสอนด้วยนะครับ ก็ทำเหมือนลง add on ปกติเลยครับ แค่ว่าเราต้องเลือก add on ที่มันลงแล้วจะไม่ขัดแย้งกันนะครับ ถ้ามันลงแล้วมันขัดกันมันก็จะ bug แล้วก็จะเล่นไม่ได้นะครับ ก็ลงง่ายมากเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สามารถลองนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าวิดีโอเร็วไปก็ปรับให้ช้าลงได้นะครับ ก็ลองสร้างโลกดูเลยครับ ก็ถ้าของอยู่ครบก็แสดงว่า add on เล่นด้วยกันได้นะครับ